กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเราคงเคยได้ยินที่หลาย ๆ คนพูดว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวย คือยุคนี้ใคร
ค่ะ
ๆ ก็อยากจะสวยนะคะ ก็มีวิธีทำสวยมากมายไหนจะซื้อครีม
ค่ะ คะ
นะก็สว่ยได้นะคะ หรือบางคนก็ใช้สถาบันความงามคือมีหลากหลายเทคนิคมากวันนี้เราจะเรียกได้ว่าได้ผู้ประกอบการ
อืม
แล้วก็ได้ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำอย่างไรให้สวยเรื่องความงามมาเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสองสาวสวยเฉียบเนี้ยบนะคะ
ค่ะ
ที่มาอยู่กับเราสวัสดีค่ะทั้งสองท่าน
สวัสดีสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นให้แนะนำตัวเลยดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
ะ
ค่ะ แบมชุติมาจันนาป่ากรรมการผู้บริหารบริษัท Anissa Clinic ค่ะ
ค่ะ
ค่ะดิฉันแพทย์หญิงเสาวลักษณ์อมาตย์ชัยกุลนะคะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังแล้วก็ความงามค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะปลาบปลื้มใจมากเลย เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะคือบางทีเราคิดว่าเราสวยอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเราก็อยากจะสวยขึ้นไปอีกแล้วสวยอ่มตะเพิ่มเข้าไป
เพิ ม ใช่แล้วนะคะ ดังนั้นถามดีกว่าถามคุณหมอดีกว่านะคะว่าความเข้าใจผิดๆของผู้หญิงในการดูแลผิวหน้าของตัวเองมีอะไรบ้าง
อืมปัจจุบันนะคะเท่าที่คำถามที่พบบ่อยนะคะที่มีคนไข้มาปรึกษาแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านก็อาจจะเป็นในเรื่องของครีมกันแดดนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันนี้ผู้หญิงไทยยังทาครีมกันแดดไม่ถูกวิธีนะคะ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยการทาควรจะทาในปริมาณที่เหมาะสมนะคะปริมาณที่มากพอเพราะว่าถ้าปริมาณที่น้อยเกินไปก็คือจะไม่ก่อให้เกิดประสิทธิภาพใดๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือการทาซ้ำระหว่างวัน
ค่ะ อืม
อุ้ยทาซ้ำได้เหรอคะ
เนื่องจากว่า ใช่ค่ะเพราะว่า เอส พี เอฟ ปกติที่เราทากัน สี่สิบห้าสิบ อะค่ะ ก็จะอยู่ได้ประมาณแค่
ค่ะ
สี่ถึงห้า ชั่วโมง
อื
ซึ่งมันก็จะหมดไประหว่างวัน
ม
เช่นประมาณเที่ยงก็จะหมดแล้ว เพราะเราทาตั้งแต่เช้านะคะ
อ๋อเหรอคะเราไม่รู้
ค่ะ
ใช่
เลยนะเนี่ย
แล้วอย่างนี้ถ้าเรา makeup อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช
ก็โปะๆเข้าไปได้เหรอคะคุณหมอ
่
เอ่อจริงๆอะค่ะเอ่อดูที่ผิวนะคะ
จะดีเหรอคะ
ถ้าผิวปกติสามารถที่จะทาได้ทันที
ค่ะ
เพราะว่าปกติหลักการของกันแดดเนี่ย คือเขาดีไซน์มาเพื่อที่จะให้มัน cover คือแค่ปกปิดอยู่แล้ว ไม่ได้เน้นการดูดซึมใดๆ
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าผิวแพ้ง่ายปัจจุบันก็จะมีตัวครีมกันแดดที่ว่าเป็นสำหรับ
อ๋อ
sensitive skin นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ให้เลือกมากมายเลยนะคะในปัจจุบัน
ใช่ เพราะพวกเราผิว sensitive กันนะคะ คือจะบอกได้เลยว่าแทบจะไม่เคยทาเลย ทาแล้วผื่นขึ้นหน้าดำอะไร
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราอะไรนะ
ไปต่างๆนานา
เราใสๆเด็กๆ เรายังอายุกันไม่เท่าไหร่เองประมาณแบบสักยี่สิบ
ค่ะ
อย่
สามสิบ
เอ็ดยี่สิบสอง
า
ต้น
เท่านั้น
แต่จริงหรือเปล่าคะคุณหมอเขาบอกทาครีมกันแดดจะช่วยทำให้หน้าแบบว่า คงความอ่อนเยาว์ได้นานกว่า
อืมค่ะก็เรื่องนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะเพราะว่ากันแดดก็ช่วยได้สองเรื่องนะคะหนึ่งคือเรื่องเม็ดสีป้องกันกระฝ้าที่เรารู้กันทุกคนนะคะแล้วก็สองก็คือช่วยในเรื่องของริ้วรอยก็คือถ้า
อืม
ค่ะ
ไม่อยากมีริ้วรอยก่อนวัยอันควรก็ควรจะทาเป็นประจำสม่ำเสมอเลยค่ะ
หูไม่น่าล่ะคุณหมอหน้าเนียนมากเลย
คุณหมอขอแอบส่วนตัวได้ไหมอ่ะ
จริงวิงมาก
คุณหมอหน้าเด้งมากค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะถ้าสมมติอย่างหนูกับพี่ปอนเนี้ยแพ้
ค่ะ
อืม
แพ้ครีมกันแดดอย่างเงี้ยมันน่าจะเกิดจากแพ้สารตัวไหนเหรอคะในครีม
อืม
เอ่อถ้าในครีมกันแดดเนี่ยส่วนมากถ้าถ้าแพ้ง่ายนะคะจะแพ้เป็นครีมกันแดดส่วนที่มีสารเคมีเยอะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นก็จะแนะนำเป็นกันแดดที่เป็นที่เราเรียกว่าเป็นเอ่อ physical sunscreen นะคะ
ค่ะ
คือเป็นกันแดดที่เราเน้นบล็อกอย่างเดียว
อืม ค่ะ
ไม่เน้นในการดูดซึมนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็
คือไม่เน้นบำรุงใดๆนะเอามาบล็อกอย่างเดียว
ใช่ใช่
ค่
เท่านั้น
ค่ะเพราะว่าถ้ายิ่งมีสารบำรุงหรือว่าส่วนประกอบที่มากๆ
ะอืม
ก็มีความเสี่ยงต่อการแพ้สูงค่ะ
อืมแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวไหนเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอะ นอกจากจะครีมกันแดดช่วยทำให้เราสวยนานขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ หลายๆ คนผู้หญิงหลายคนเดินเข้าสถาบันความงามเออ feedback ของสถาบันความงามในสมัยนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม
โอ้โห
คะ
ตอนนี้ก็ได้รับกระแสนิยมที่ค่อนข้างสูงมากนะคะเพราะว่าผู้หญิงไทยสมัยนี้ค่ะ
ค่ะ
เขามาสนใจดูภาพลักษณ์ตัวเองค่อนข้างสูงมากค่ะ
ค่ะ ใช่
อืม
วัยรุ่นเยอะแยะมากค่ะ ก็เลยตอนนี้สังเกตว่าคลินิกที่เปิดเปิด
ค่ะ
ขึ้นเยอะมาก
ค่อนข้างเยอะเนาะ
คือเยอะ
อุ้ยเอาอย่าง
ใช
กว่าเซเว่น
นี้ดีกว่า
่
อีเลฟเว่นอีกอะค่ะ
นับเป็นคนนึงอ่ะเป็นคนหนึ่งที่เปิดแพ็กเกจแบบแพ็กเกจทำหน้าเลยนะเน้นว่า
ใช่ค่ะ
อืม
ทำหน้าคือรักษาสิวที่หนึ่งนวดหน้าที่หนึ่งทรีทเมนต์ที่หนึ่งเอาอย่างนี้เลยอ่ะ
อื
อืมใช
ม
คือแบบอยาก่ลองอ่ะอยากลองไปหมดเลยแบบตรงไหนที่ทำให้เราสวยได้แบบไปหมดเลย
ใช่ ในเมื่อมีสถาบันความงามมากขนาดนี้แล้วเนี่ย
ใช่
เรามีวิธีเลือกยังไงคะให้แบบปลอดภัยกับเรา
ค่ะ
เราเคยได้ยินว่ามีผู้หญิงอังกฤษที่ไปฉีดสะโพกอยู่แถวลาดพร้าวแล้วก็เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรามีวิธีเลือกยังไงให้ปลอดภัยสำหรับเราคะ
อันนี้ก็ต้องศึกษานะคะ คือสถาบันนั้นนะคะจะต้องมีใบประกอบนะคะ สถานพยาบาลที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็จะต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
อืม
ซึ่งแพทย์เนี่ยเราก็จะต้องดูด้วยว่าไม่ใช่มีแค่ป้ายนะคะ จะต้องมีแพทย์ประจำประจำด้วยแล้วก็ในส่วนของเครื่องมือ
ค่ะ อืม
หรือว่าจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องเอ่อผ่านอย.นะคะแล้วก็ตัวเครื่องอะค่ะ
อืม
เครื่องที่ใช้อะนะคะ ก็จะต้องผ่าน เอฟ ดี เอ
ค่ะ
นะคะ เป็นรับรองเลย
อืม อันนี้เป็นรับรองของอเมริกาใช่ไหมคะเอฟ
อันนี้คือสังเกตเลยใช่ค่ะใช
ดี เอค่ะ
่
แล้ววิธีการดูแลผิวพรรณจริงๆล่ะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเรารู้สึกเลยนะถ้าวันไหนเราไม่ได้นอน
อืม อืม
นอนดึกๆอ่ะตื่นขึ้นมาไม่ว่าจะโปะยังไงซับยังไงใส่ยังไงมันไม่ซึมสักทีอะ
อืม มันก็ไม่ซึมเนาะ
ต้านมาก
ค่ะ
หน้าต้านเครื่องสำอางมาก
หน้าตา
รู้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 สึกตกใจตรงที่หน้าต้าน
ต้าน
ก็จริงๆเอ่อโดยทั่วไปถ้าเอ่อสำหรับสาวยุคปัจจุบันนะคะที่ว่าเราทำงานเป็น working woman กันนะคะอาหารเนี่ยรับรองว่าไม่เพียงพออยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าที่หมออยากจะแนะนำคือว่าจริงๆตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นในแนวอาหารเสริมอะค่ะก็สำคัญมากแล้วก็มี
ค่ะ
อืม
ออกมาหลากหลายรูปแบบนะคะ
ค่ะ
อาอย่างเช่นในกรณีที่ว่าเม็ดเดียวที่ว่ามีวิตามินทุกตัว หรือว่าที่เกี่ยวกับเน้นโดยผิวโดยตรงอะค่ะพวกนี้ก็จะมีประโยชน์คือว่าถ้าเราเลือกสรรมาทานนะคะให้เหมาะกับตัวเราก็จะดีมากขึ้น
ค่ะ โอ้อย่างนั้นคือมีจริงๆใช่ไหมคะคือไม่ใช่
โอ้ดี
ใช่ค่ะ
ได้เรียน
เป็นกระแส
หนูก็ไม่กล้า
รู้
แบบว่าในเน็ต
ซื้อใช่เพราะ
ใช่
นะ
คิดว่ามัน
แต่
ไม่ใช่ใช่ไหม
เป็นกระแส
แต่ว่าก็ต้องซื้อซื้อตามร้านที่อาจจะมีเภสัชกรแนะนำนะคะ
ตกใจ
ไม่ใช่ไปซื้อตามเน็ตที่ตอนนี้เป็นข่าวที่ว่ามีอันตรายเกิดขึ้นเนาะก็ต้องเน้นย้ำตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ อ่าใช่ใช่ ค่ะสำคัญเนาะในการที่มี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เภสัชกรมีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำให้ถูกต้องค่ะอ่ะงั้นถามต่อเลยดีกว่าว่า
ดูแลใช่ค่ะ
วิธีการดูแลแบบง่ายๆ สมมุติว่าไม่ได้มีเวลาจะไปแวะเข้าสถาบันเสริมความงาม แต่อยู่บ้านทำยังไงจะดูแลหน้าให้แบบว่าวิ้งปิ๊งได้แบบคุณหมอบ้างคะ
อารมณ์แบบว่ามีตู้เย็นแล้วเปิดออกมากินได้เลย
เออ
เอามาโปะหน้าต่อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม
ก็จริงๆแล้วเอ่อปัจจุบันพวกเอ่อครีมบำรุงต่างๆอะค่ะก็สำคัญเนาะแต่ว่าโดยส่วนมากคนไทยก็อาจจะทาบ้างไม่ทาบ้างอะค่ะอย่างที่เมื่อกี้อย่างพิธีกรก็ตัวกันแดดก็
ไม่ได้
ไม่ท
ยอมรับว่าไม่ได้
ทา
าใช
ทาใช่ค่ะตรง่นี้ก็สำคัญสำคัญอยู่แล้วคือว่าเราต้องทาฝึกเป็นนิสัยนะคะไม่ใช่ว่าวันนี้ทาบ้างวันพรุ่งนี้ไม่ทาแบบนี้มันขาดความต่อเนื่องเราก็จะประเมินผลไม่ได้เรื่องประสิทธิภาพการรักษาแล้วก็ที่สำคัญอย่างอื่นก็อาจจะที่เราทราบๆกันทั่วไปนะคะในเรื่องของเอ่อการออกกำลังกายเนาะแบ่งเวลานิดนึงเพราะว่าเวลาที่เหงื่อเราออกมันก็ช่วยในการดีท็อกผิวได้แล้วก็ปรับเปลี่ยนเวลานะคะในการนอนให้เร็วขึ้นการนอนเร็วก็จะช่วยยืดอายุแล้วก็เกี่ยวกับบำรุงผิวพรรณด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า อุ๊ยตอนนี้แบบมีพลังนะตอนนี้มีพลังอุ๊ยเราจะออกกำลังกายพอตื่นเช้ามา
มีหน้าล่ะ
เนาะเนาะ
นอนต่อ
เออถามคุณหมอเลยเพราะว่าผิวคุณหมอดีมากนอกจากกรรมพันธุ์ที่ดีของคุณหมอแล้วเนี่ยคุณหมอมีเคล็ดลับไหมคะเออเคล็ดลับแบบส่วน
ใช่ค่ะ
เคล็ดลับส่วนตัว
ตัว
อ่าโอเคก็ตรงนี้สำคัญมากนะคะแล้วก็อาจจะมีบางท่านทราบบางท่านยังไม่ทราบก็คือเกี่ยวกับอาหารนะคะคือปัจจุบันเนี่ยจะมีพวกฟาสต์ฟู้ดแล้วก็เป็นแนวขนมที่มากมายเบเกอรี่นะคะหรือว่าเป็นพวกชาอะไรต่างๆซึ่งมีปริมาณน้ำตาลที่สูงมากแล้วก็ปริมาณน้ำตาลเนี่ยเขาก็มีการวิจัยมาแล้วนะคะว่าทุกปริมาณทุกมิลลิกรัมที่เพิ่มขึ้นนะคะมันจะกระตุ้นริ้วรอยที่เกิดขึ้นบนใบหน้าเรา
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
อันเนี้
<laughs> ใช
ย
ยเคยได้ยิ่นมานานว่าการทานน้ำตาลเยอะๆจะทำให้เรา
ใช่ค่ะ
หน้าแก่ปะ
เอาเอาเอาง่ายๆนะเหี่ยวอะ
เดี๋ยวก่อนวัย
เออก่อน
ค่ะโอ้ดังนั้นคุณหมอ
ใช่ค่ะ
วัย
คือเน้นน้ำตาลน้อยหรือไม่น้ำตาลเลย
ใช่ค่ะคือคือเราจะต้องควบคุมตรงนี้ เพราะว่าบางทีเห็นว่าเล็กน้อย แต่จริงๆที่เข้าไปในร่างกายคือเกินปริมาณที่ร่างกายต้องการ
ค่ะ
อืมแล้วของคุณแบมล่ะคะคุณแบมก็
อืมค่ะ
เออคุณแบมมีเคล็ดลับยัง
ผิวสวยเหมือนกันมีเคล็ด
ใช่
ไง
ลับไหมคะ
นอกจากคุณแบมแบบจะแบบดูแลตัวเองแล้วเนี่ยก็ยังแบบประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิ่จด้วยดูแลตัวเองยังไงคะ
ใช
ก็ของแบมพอแบมมาทำธุรกิจตรงนี้นะคะมันก็ทำให้เราเนี่ยมีเวลาน้อยลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยคือต้องแบ่งเวลา
อืม ค่ะ
นะคะ แบ่งเวลาแล้วก็การทานอาหารนะคะ
ค่ะ
เลือกอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็คือบางครั้งเนี่ยให้ทานแต่แต่ละวันเนี่ยให้มีประโยชน์ครบเลยเนี่ยมันก็คงจะยาก เพราะฉะนั้นแบมก็จะเสริมด้วยวิตามินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การดื่มน้ำอันนี้คือสำคัญเลยต่อวันเนี่ยคืออย่างน้อยๆถ้าเราไม่ได้ดื่มวันหนึ่งหกแก้วนะคะ
อืม ค่ะ
ก็อาศัยว่าพกพกน้ำแล้วก็จิบจิบบ่อยๆค่ะ
จิบจิบ
ค่ะ
แล้วก็ การล้างเครื่องสำอาง
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งสำคัญถูกต้องสำหรับผู้หญิง
อันนี้สำคัญเลย
ค่ะ
เลยค่ะ ที่จะชอบแบบว่าขี้เกียจล้างอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นต้องล้างให้สะอาด
อืม
เพราะถ้าไม่อย่างนั้นมันจะอุดตัน
คุณแบ
ค่ะ
สะอาดในที่นี้คือในสำลีจะต้องล้างจนสำลีไม่มีสีแล้วอะ
มคุณเออใช่ มันจะต้องเช็ดจนแบบว่าหน้าเราถลอกไปเลยไหมคะ
ก็เราอาจจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เช็ดเครื่องสำอาง
ค่ะ
cleansing ค่ะให้ให้ให้ค่อนข้างดีหน่อย
ค่
ค่ะ
คือถ้าเปรียบเทียบระหว่างแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ะ
cleansing แบบใช้แบบออยออยนวดกับแบบลักษณะที่ใช้สำลีเช็ดอะค่ะ
อืม ค่ะ ก็ก็นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หมออยากจะแนะนำนะคะ
อืม
เพราะว่ามีความเข้าใจผิดในสังคมเยอะมาก
ค่ะ
ก็คือปัจจุบันเนี่ยเขาจะนิยมที่เป็น
อืม
oil กันนะคะแต่จริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ดีสุดคือที่เป็นแบบพื้นๆเลยคือเป็น cleansing เนื่องจากว่ายิ่งเป็นสารเคมีที่มีการเปลี่ยนรูปมากเท่าไหร่อะค่ะ ยิ่งเพิ่มและกระตุ้นความเสี่ยงในการแพ้มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็
โอ้
อ๋อ
จะแนะนำสาวๆว่าใช้เป็น cleansing milk ธรรมดาค่ะ จะดีกว่าในกลุ่ม cleansing oil นะคะ
อ๋อมันยิ่งมี
อ๋อ
อืม
แอนติบอดีเข้าไปในร่างกายเราเยอะแล้วก็ยิ่งไปก่ระตุ้นให้เราแพ้มากขึ้น
ใช มันมีการเปลี่ยนรูปหลายหลายลักษณะค่ะ
อืมก็คือถ้าสรุปง่ายๆก็คือหนึ่งละ ทานอาหารที่ดีมี
ใช่
จ้า
ประโยชน์ต่อ
ออก
เลือกสักนิด
ผิว
กำลังก
นึ
เลือกสักนิดนึง
าย
ง
สองคือน้ำเปล่า
ค่ะ
น้ำเปล่านี่มีประโยชน์ที่สุด
จริงค่ะ
ดีสุดใช่ค่ะ
เลยเนาะสามคือพักผ่อนให้เพียงพอนะ
อืม
ค่ะ
ใช
คะลด
จะพยายาม
ลด่ อาหารประพวกน้ำตาลอาหารหวานอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะงดหวาน
อันนี้คงจะยากหน่อย
ใช่
ถูกแล้วสิ
แล้วก็ให้วิตามินแล้วก็สถานเสริมความงามเป็นตัวช่วยของคุณค่ะ
ใช่แล้วนะคะ
เยี่ยมเลย
ออกกำลังกายด้วยเนาะช่วยดีท็อกซ์ผิว
ใช่นี่ confirm confirm ว่าเชื่อคุณหมอได้เพราะว่านั่งค่ะคือคุณหมอตึงมากค่ะไม่มีรูขุมขนเลย
วิงมากนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณแบมแล้วก็คุณหมอมากๆเลยนะคะ ที่มาให้เคล็ดลับดีๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนนะ เรามีเรื่องราวดีๆสำหรับคนที่รักการปั่นจักรยานมาฝากค่ะ
อัญมณีสวยๆ ก็ต้องคู่กับผู้หญิงเลิศเลิศถ้าใช้ถูกหลักนอกจากปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บแล้ว ยังนำโชคดีมาให้อีกด้วยนะจ๊ะ เริ่มจากคนเกิดเดือนมกราคมแนะนำโกเมน กุมภาพันธ์ amethyst มีนาคม aquamarine เมษายนเพชร พฤษภาคม มรกต มิถุนายนไข่มุก กรกฎาคม ทับทิม สิงหาคม เพริโด กันยายน ไพลิน ตุลาคม โอปอล พฤศจิกายน เทอร์พาส และธันวาคม เทอร์ควสค่ะ สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส แป้ง Maybelline White Super Fresh จาก Maybelline New York